สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 2 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็จะพาไปสรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ แนวทางนะคะของวันที่ 3 ต่อนะคะ พี่น้อง นอยเฉพาะกิจนะคะออก 301 นะคะ 301 46 พิเศษออก 367 98 น้อยปกติออก 377 88 ล่างนะคะ ส่วนน้อย VIP นะคะน้อย VIP ออก 920 ล่างออก 94 นะคะ 9 เด้งบนล่างนะคะสำหรับนอย VIP นะคะ โอเค ก็ไปสรุปผลก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า นอยเฉพาะกิจ 01 นะคะ แล้วก็ 46 นะคะ 01 นะคะ มาตัวรองนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ แต่ว่าแอดก็เจาะไม่ได้นะคะ พี่น้อง 46 ไม่มีนะคะ นอยพิเศษนะคะ 367 นะคะ 367 ก็มาตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ พี่น้อง เข้า 6776 นะคะ ตัวเน้นเลยทีเดียวนะคะ ส่วน 98 นะคะ เด่นมานะคะ วิ่งรูดมาเนาะ ส่วน 98 นะคะ แอดไม่มีนะคะ เพราะให้เด่น 7 ไปตัวเดียวเนาะ ส่วนน้อยปกตินะคะ 377 นะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ ก็มาอีกนะคะ ส่วน 88 นะคะแอดไม่มีเนาะ ส่วนนอย VIP นะคะ ไม่มีเนาะ แอดบอกแล้วนะคะ ถ้าใครไปดูสูตรวัดใจนะคะ แอดบอกว่า0น่ะน่าจะไปรอบVIP นะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ นี่แอดก็ให้0นะคะ แต่ถ้าใครฟังแอดจบนะคะ แอดก็จะบอกว่าอาจจะมานอย VIP นะคะสำหรับ0นะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีเนาะ10ก็มาอยู่นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ ก็เลือกว่ามากันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนเน้นรอบนะคะเน้นรอบก็มานอย พิเศษนะคะมาเนาะ แล้วก็นอยปกตินะคะก็เข้าไปนะคะสำหรับชุดเน้นรอบของเรานะคะ ก็ไปรุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่3นะคะพี่น้องจ๋าเข้า2นอยเนาะ เรียกเลยว่าเน้นรอบถูกเนาะ ก็ยินดีนะคะสำหรับพี่น้องที่โชคดีนะคะพี่น้อง จ๋าโชคดีเนาะ วันที่3นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ2564นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ จ่อให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะแอดก็จะให้ เด่น5นะคะสำหรับวันที่3เดือน10นะคะ เด่น5นะคะ รองนะคะ รอง8เนาะ8นี้น่าจะมานอย VIP ก็อาจจะเป็นได้นะคะปกติกับ VIP นะคะ8เนาะ แต่5นี่เน้นไปที่รอบ พิเศษกับปกตินะคะพี่น้องจ๋า แอดก็จะพารูดนะคะ50นะคะ51นะคะ52 53 54 55 56 57 58นะคะแล้วก็59เนาะ ไปกลับด้วยนะคะอย่าลืม ไปกลับนะคะรูด5เนาะ ไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ลายมือก็ช่างมันเนาะพี่น้องจ๋า ขอแค่ เจาะตัวเลขให้ผ่านนะคะพี่น้องจ๋า ตัวนี้ตรงนี้เดี๋ยวยกไว้เขียนไอ้นี้เนาะเขียน เน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะ ปกติ ส่วน 8 นี่เน้นไปที่รอบ ปกติกับ VIP นะคะ 8 เนาะดีไม่ดีนะคะ 8 อาจจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ พี่น้องจ๋า ลุ้นกันได้4นอยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตัวเน้นตัวชอบตัวอัดของแอดนะคะ ก็จะมี50นะคะ51 52 57 58เนาะ ก็ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางร่วมกันนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับตัวที่ชอบมากนะคะ ก็จะมี ชอบมากก็51นะคะ51เนาะที่ชอบมากๆนะคะ51 51 52นะคะ พี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ